สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เรามาดูกันว่า จะมีสัญญาณอะไรดีๆให้เราไหมนะคะ เรามาดูพลังงานคุณก่อนนะคะว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้พลังงานเป็นอย่างไร ถ้าพลังงานดีพลังงานจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงไปนะคะ แต่ถ้าบางคนพลังงานอาจจะเปลี่ยนไปบ้างนะคะ เพราะว่านี่เราดูพลังงานโดยรวมๆนะ ใช้เป็นแนวทางนะคะ ก่อนอื่นยายก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปยายนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ยายขอบคุณมากๆเลยค่ะ เรามาดูพลังงานกันนะว่าพลังงานของคุณตอนนี้เป็นอย่างไร การติดต่อสื่อสารทางไกลได้ดีมากเลยนะคะ ความสำเร็จเรื่องงานใกล้เข้ามาแล้วค่ะ ต้องขยันที่จะติดต่อสื่อสารนะคะ บุญกุศลที่ทำไว้จะช่วยส่งเสริมคุณด้วยนะคะ เป็นไพ่ที่ดีมาก พลังงานดีมากๆเลยค่ะ สุดท้ายบุญก็จะช่วยคุณให้สำเร็จนะคะ นี่คือพลังงานที่ดีขยันติดต่อสื่อสารทั้งไกลและใกล้นะคะ ขอให้โชคดีนะคะ เรามาดูพลังงานโดยรวมกันเนาะว่าพลังงานดีๆอย่างนี้ จะพาเราไปถึงตรงไหน มีอะไรต้องแก้ไขได้บ้าง บางครั้งดูเป็นแนวทางเนาะทุกคน เรามาดูกันว่าพลังงานอะไร ที่เรา กำลังเจอตอนนี้มีสัญญาณบ่งบอกอะไรแก่เราบ้างเนาะ เรามาดูเป็นแนวทางนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ โอ้ King of Cup เลยค่ะ คุณสามารถ จัดการบริหารทุกอย่างที่เกี่ยวกับชีวิตคุณได้ตอนนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ พลังแห่ง โอ้โห พลังงานบุญของคุณนี่หนุนจริงๆ นี่คือพลังงานบุญของคุณนะคะ พลังงานที่ดีเลยค่ะ ที่จะช่วยหนุนคุณในสิ่งที่คุณต่อสู้มา โดยที่ไม่กลัวเหน็ดกลัวเหนื่อย ความหวังที่คุณคิดไว้นะคะ ไม่ว่าจะเหนื่อยหน่ายหรือ หนักสาหัสยังไงคุณก็ สู้มาตลอด นี่คือสิ่งที่คุณหวังไว้ พลังบุญหนุนคุณนะคะ ตอนนี้จะบรรลุไปถึง ราชาถ้วยเลยค่ะ แสงแห่งดาวมานะคะ ทำอะไรคิดอ่านทำอะไรก็จะรุ่งโรจน์นะคะ ช่วงนี้ พลังงานที่ดีมากเลยนะคะ เป็นพลังงานที่จุดเริ่มต้นที่มองเห็นแล้วแสงสว่าง ที่ดีนะคะ คือการรวมตัวกันนะคะ จะสำเร็จยังไงทุกคนองค์กรทุกองค์กรทุกครอบครัวทุกห้างร้านทุกที่ต้องรวมตัวเป็นจุดเดียวและเป็นหนึ่งเดียวนะคะ มันจะพาไปถึงเป้าหมายที่ดีนะคะ ไปจุดเป้าหมายที่ดีนะคะ ต้องร่วมมือร่วมใจกันนะคะ แล้วพลังงานจะพาไปถึงจุดที่เรา ทุกคนต้องการนะคะ นี่เป็นสัญญาณบ่งบอกที่ดีนะคะ เรามาดูกันว่าอนาคตคุณจะเป็นอย่างไร อนาคตคุณได้เก็บหอมออมริบได้มีเงินเหลือกินเหลือใช้นะคะ กับสิ่งที่คุณได้ต่อสู้มา คุณ ได้มีเงินเก็บหอมออมริบไว้กินยามแก่เฒ่าแน่ค่ะกับสิ่งที่คุณ ได้ต่อสู้และพยายาม ดิ้นรนมาตลอดปัญหาคือการที่คุณต้องพักผ่อนและดูแลสุขภาพตัวเองบ้างนะคะเมื่อถึงเวลาก็ต้องขอให้ แบบเหมือนคล้ายๆ slow life บ้างแบบ พักผ่อนบ้างและคิดทบทวนบ้างเพื่อที่จะก้าวเดินต่อไปนะคะนี่คือปัญหาที่คุณจะต้อง เพื่อดูแลตัวเองให้แข็งแรงเมื่อเราแข็งแรงจิตใจเราพร้อมสมองเราพร้อมเราก็จะก้าวเดินต่อไปนะคะ เรามาดูต่อไปว่า นี่คือ8เหรียญ8เหรียญที่คุณจะต้องฟูมฟักและดูแลและก็ ถนอมมันสิ่งที่คุณหามาได้สิ่งที่คุณจะได้นะคะคุณจะได้อย่างที่คุณคิดคุณหวังเพราะความต่อสู้ของคุณโดยไม่กลัวเหนื่อยยากลำบากหรืออันตรายใดๆคุณไม่เกรงกลัว คุณยอมทุ่มเททุกอย่างเพื่อเงินที่จะได้มาสะสมนะคะ คุณเป็นคนเก่งมากจงมั่นใจและเชื่อมั่นในตัวเองนะคะว่าคุณทำได้ทำมาถึงจุดที่นั่งมองเงินตัวเองผลลัพธ์ที่ดีของตัวเองนะคะ ความหวังของคุณนะคะความคิดความอ่านของคุณไปไกลมากคุณมองไปไกล มองการไกลความคิดของคุณดีมากเลยนะคะถึงแม้คุณจะมาถึงตรงจุดหนึ่งแล้วคุณก็ยังมองต่อไปอีกเพื่อให้ได้ ก้าวต่อไปนี่คือพลังงานที่ดีนะคะพลังงานที่ดีพร้อมบุญช่วยหนุนคุณนะคะ เรามาดูบทสรุปกันว่าจะเป็นอย่างไรบทสรุปของคุณบทสรุปของคุณเหมือนผู้รู้ผู้ประสบการณ์มากมายที่ผ่านชีวิตมาบทสรุปของคุณการเรียนรู้การคิดการอ่านที่ละเอียดรอบคอบจะพาคุณไปสู่การมั่งมีเงินทองที่เก็บได้นะคะ ไปถึงจุดที่ ทำให้คุณเป็นถึงราชาถ้วยผู้มีอันจะกินมีมั่งมีสีสุขนะคะอุดมสมบูรณ์นะคะและมีเงินเก็บการศึกษาเรียนรู้การมองอะไรให้ละเอียดรอบคอบในหนทางที่คุณต่อสู้มาจะเป็นผลสำเร็จทำให้คุณมีเงินเก็บมีความอุดมสมบูรณ์นะคะเกิดขึ้นในชีวิตคุณจะได้นั่งมอง ผลงานนั่งมองเม็ดเงินของคุณเองในการที่ต่อสู้และฟันฝ่ามาด้วยไม่หวั่นเกรงต่ออุปสรรคใดๆบวกกับบุญหนุนนำนะคะช่วงนี้ขอให้พักผ่อนคิด แล้วก็คือเหมือนพักรบบ้างอ่ะเหมือนเราเหนื่อยมาแล้วอ่ะไพ่มันบ่งบอกว่าเราวางดาบสักหน่อยนึงพักสักนิดนึงเพื่อ เพื่อเอาแรงไว้ คิดต่อไปสมองคิดต่อไปทำช็อตต่อไปนะคะขอให้คุณโชคดีและสมหวังในสิ่งที่บุญหนุนนะคะบุญกำลังหนุนนะคะตอนนี้ ศึกษาอ่านเรียนรู้ให้รอบคอบนะคะคุณจะเป็นได้ดั่งราชาถ้วยนะคะขอให้คุณโชคดีโชคดีค่ะสุขสมหวัง ทุกอย่างที่คุณคิดและวางแผนไว้นะคะนี่คือพลังงานที่ดีนะคะขอให้รวมพลังกันนะคะแล้วจะไปถึงจุดนั้นสามัคคีกันไว้ค่ะทั้งคนรอบข้างและคนในครอบครัวทั้งองค์กรนะคะ เป้าหมายมีไว้ให้พุ่งชนนะคะขอให้ รับพลังงานดีๆนี้ไว้โชคดีโชคดีค่ะขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามยายขอบคุณมากๆขอให้มีแต่ความสุขพบเจอแต่สิ่งดีๆสวัสดีค่ะ